กัมพูชาซื้อหัวรถจักรมาเพิ่ม สอง คัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางกัมพูชาด้วยนะครับ ที่ได้หัวรถจักรรถไฟมาเพิ่มอีก สอง คัน ซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทาง Facebook Page Royal Railway Cambodia ได้เปิดเผยว่า บริษัท Royal Railway มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะประกาศว่า หัวรถจักรที่ได้ซื้อมาใหม่จำนวน สอง คันจากอินเดีย ได้ส่งมาถึงท่าเรือสีหนุวิลล์ของกัมพูชาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนแล้ว ซึ่งหัวรถจักรทั้งสองคันจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และขยายขีดความสามารถด้านการขนส่งนะครับ ซึ่งหัวรถจักรที่ทางกัมพูชาได้สั่งซื้อมาในครั้งนี้นั้นก็คือรุ่น YDM4 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่กัมพูชาเคยซื้อมือสองจากอินเดียมาใช้ก่อนหน้านี้จำนวน สิบ คัน โดยทั้ง สิบ คันได้ถูกใช้งานที่มาเลเซียโดย เค ที เอ็ม บี ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และในปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สิบ คันก็ถูกส่งมาใช้งานต่อที่กัมพูชาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งสมรรถนะของหัวรถจักร YDM4 นี้คือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้กับรางที่มีความกว้างขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งในอาเซียนเราที่มีการใช้หัวรถจักรรุ่นนี้ก็จะมีที่ประเทศเมียนมา มาเลเซีย เวียดนาม และกัมพูชานะครับ ข้อสังเกตนะครับ เนื่องจากหัวรถจักรรุ่น YDM4 ไม่ได้มีการผลิตเพิ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จึงคาดว่าหัวรถจักรทั้งสองคันนี้ที่ทางกัมพูชาจัดหามาในครั้งนี้นั้นน่าจะเป็นหัวรถจักรมือสองนะครับ ไม่น่าจะใช่หัวรถจักรใหม่ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าได้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือปรับเปลี่ยนดัดแปลงอะไรใหม่ไหมนะครับ แต่ถึงจะเป็นหัวรถจักรมือสองยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทางกัมพูชาด้วยนะครับ ที่ได้มีรถไฟเข้ามาช่วยในการขนส่งในครั้งนี้ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ